นี่เป็นร้านอาหารตรง บึงแก่นนครนะครับ ชื่อร้านอะไรเอ่ย
เค เอฟ ซี ไก่
นี่ เค เอฟ ซี เอาใครช่วยรับแทนที นี่ อันนี้เป็นปลาคังใช่ไหมปลาอะไร
ไก่
ไก่
ไก่ทอด
อันนี้ไก่ทอด
ไก่ เค เอฟ ซี
RiamRimBueng
นี่ร้าน RiamRimBueng นะครับ อันนี้โอ้ต้มยำนี่หมดไปอย่างรวดเร็วครับ
เราใช้
นี่ผักนะครับ นี่ก็เป็นเดอะแก๊งนะครับ อันนี้ น้องเล็กสุดในแก๊งนะครับนี่พี่โหดพี่โหด อันนี้พี่โหดสอง อันนี้อันนี้เจ้ามือนะครับ เจ้ามือ อ่าอันนี้ใครใครถ่ายพี่ที
ว่าที่ว่าที่รางวัลที่หนึ่ง
เจ้ามือรางวัล
อ่าเป็นไงบ้าง อันนี้อันนี้เจ้าของช่องนะครับ SurasanV Channel ราวส้มตำราว
อันนี้ยำวุ้นเส้นโบราณ
เส้นโบราณ กุ้งแห้ง
อืม
แครอท
นี่ปลาคังผัดชา
อ่าถ่ายถ่ายคนหน่อย
อ่า
เพื่อนพี่กิตพี่กิต
ไปแล้วกำลัง
พี่กิตแอนด์บอย
หิว
ไม่คุยเลย ระดับผมเครียด
เริ่มหิวแล้ว
นาดำคำเครียด กินกินแล้ว เก็บบรรยากาศเฉยๆ